สิบกว่าปีบ่เคยเห็นเหล็กต้นไม้ตาก็บ่เห็นหง
น่า
บ่
จับ
ให้ผัวไปถ่ายรูปว่าอุ้ย
บ่
จับน้ำเลยเด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าซั่น
เอาคนไหนพิมพ์ คนไหนแม่
เอา
เออเอาคือเดี๋ยวเลขบ่ถือเลขใหม่
เอา ที่เอาที่เห็นตัวใดก่อน
มามามาเห็นยาอยู่บัดนี้มันเป็นสองสองสองเจ็ดห้าบ่ยูทูบเมื่อกี้นี่
เห็นตัวใดก่อนแม่
โอ้ยูทูบอยู่นี่สองเจ็ดห้า
อยู่ต้นตะเคียนน่ะนะ
โอ้โหมาจุดธูปพร้อมพร้อมบ่
ครับ
มาจุดโอ๊ยไปหลายจุดพระอาจารย์ไปมุนไปหมดเลย
ทูบอยู่นี่
แล้วพาไปนะ
เออได้เก้าได้เก้าสี่สองอยู่
เออเก้าสี่สอง
อยู่บนอยู่บนในเก้าที่สองของแม่ยา
มันลงสองเมดเลย
ครับ
บ้านเพิ่นเพิ่นเลี้ยว
แมน
มันลงมันวนเลขอยู่นี่วนเลยนี่
ไปเห็นอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นตะเคียนน่ะ
แมน
ทูบทูบสองกันวนเลขอยู่ของ
หรือต้นหยังล่ะ เพิ่นว่าเห็นเจ็ดกับสามตัวใหญ่เมื่อนเกิง
กูก้มมันเลย กูนี่ฤาษี
โอ้
อยู่
นี่บังมัน
เห็นเจ็ดกับสามตัวใหญ่มึงกง
แมน
มันสิบ่ออกตัวอื่นบ่เลยสิบ่วนออกแต่เจ็ดสามอยู่นี่
มันยังมีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่
นั่นตัวเออก็บ่เคยเห็นเนาะ
แต่ฟังแต่ว่าคนบ่เคยเห็นน้ำท้องว่าอย่างนี้
อ้าวเกิดมาไป
เออ
แม่เห็นเลขกัน
เจเคยขออันเลขน้ำต้นไม้
บ่
เลขก็บ่เคยขึ้นมา
เนาะ
แม่แม่อย่าอย่าเว้าอย่าเว้า
คักกว่านี้เฮียเลย
เอา
ดังไหม
หึ
อย่าเว้าดังคันเห็นแล้วเฮาก็อย่าเว้าดัง
เต็ม
เอาแม่นจะบอก
เอออย่าเว้าดังคันเฮาเห็นแล้วอย่าเว้าดังเห็น
ของเพื่อนคือไปแล้วการ
เอา
ตัวใดก็
โอ้ยก็ว่าเหตุตกใจแต่ว่าสามเจ็ดค่ะก็อยู่เท่านั้นเลยเท่านั้นล่ะ
อืมเออ อย่าเว้าดังเด้อบัดเด้อเออ
เบรกจะลากลอกแกว่าอุ้ยอย่าเบาดังไว้ตกใจเบิดเลย
เออ อย่าเว้าดัง
อย่าว่าดังเด้อระวังเปิด
อย่าเว้าดัง
เบรก
ว่าลูก
เดี๋ยว FC สิได้ยิน
กันว่าอะไร บอกโอ้
เออ
เจ้าก็เห็นสามเจ็ดแล้วก็มาจุดธูปตรงนี้ก็เห็นสองเจ็ดห้าเท่านั้นตัว
อืม สองเจ็ดห้าโอ้ใกล้เคียงตัวนี้นะสองเจ็ดสามเจ็ดเขาก็ซื้อวนอยู่นี่นะสองเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสองอยู่นี่แหล้ว
อันตัว แมน แมน แมนถูกต้อง
วนไปวนมานี่
แมนไม่ต้องซื้อใสเปลืองเงิน
สิซื้อได้บ่ล่ะครับ
ซื้อเท่านั้นซื้อกระเทือกท่านเพิ่นสิให้น่ะ
เอาจังซี่ก็สรุปว่าง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่ดวงละแม่
ค่ะ
แม่น
กันเลขที่แม่เห็นมื้อนี้เนาะ
แมนถูกต้อง
แม่นครับครับ
แมน
กันสมมุติว่ามื้ออื่นมื้อเฮือเนี่ย เลขออกเนี่ยกันว่าออกตัวนี้ออกตัวใหม่รถเปลี่ยนซั่น
ค่ะแมน
แม่น
เอออย่าเบาให้กำลัง
เอาอีกก็ดี
เนาะ
ใจแม่ออกตัวที่เห็นนี่แหละไปขอเพื่อนให้
เอาอีกก็ดีอีก
เออ
เห็นคักๆเนาะ
เว้าหยอกเสียดอกแม่
เออ
กันมาฮอดพี่ละดวงดีอยู่
ท่านอยาก ก็เลยบอกว่าพระอาจารย์เอ้ยท่านอยากได้ไฟฟ้ารางวัลที่หนึ่งเด้อว่าสั่น
ครับ
เอามาให้แน่ว่าสั่นอยากได้รางวัลที่หนึ่งท่านได้ได้ไฟฟ้าแท้ท่านได้รางวัลที่หนึ่งน่ะ
ครับผม เดินทางมาจากไสก็แม่
แมน ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
จ้า
โอ้ย เดินทางเมื่อเพื่อสีมาขอโชคขอชัยอยู่วัดดงนะเพื่อนแห่งนี้เนาะแม่เนาะ
บ่ล่ะขึ้นมาปีใหม่เราก็ตั้งใจคือตั้งใจ
ก็ที่แรกก็วัดกุดแฮนั่นล่ะที่ที่เคย
อืม
ตั้งใจอธิษฐานจิตอยู่พุ่นอยู่แล้ว
มาแตะกี้ผ่านนี่มาเห็น YouTube
ครับผมครับ
โอ้ยให้ลูกหลานมีโชคมีลาภได้ขึ้นเมื่อกราบไหว้เด้อปู่เด้
YouTube ว่าอั่นวัด ปานาเพิ่นครับ
ครับ
อว่าซั่น
เพิ่นอั่น
อธิษฐานเอาให้มีโชคก็มีได้อยู่บ่แม่นว่าบ่ได้
ให้เลขแม่นให้เลขคิวว่าซั่นดอก
ครับ
สองสามงวดก็ได้
ก็เลยอยากมากราบ
ครับ
มาตลอดหั่นล่ะจะเป็นบุญบารมีหม่องใดนบ
สักการะขอพรเพิ่น แม่ย่าเพิ่น
นบคักนบเนี่ย
เราได้สามหมดก่อนเลย
เรามาเว้าอาจารย์มันฟังว่าโอ้ถามอาจารย์ว่าเราจังเว้าตะลุตุนเนาะอาจารย์เจ้าก็เว้าตะกันลุตุนเล่า
ครับ อ๋อ ขันมาฮอดมาถึงแล้วก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ส
สาธุ
ครับผม
าธุสาธุ
สุผู้สุคนนะครับอันนี้
สา
ลาฟังคำ
ก็คือ
ธุสาธุเอา
นี้ล่ะสาธุ
FC
อยู่เด้อ
แฟนช่องมาจากทางชลบุรีนะครับชลบุรีตัวนะ
ค่ะ แมน
ครับผมอ่า
โซไล
อ่ะมาจากคนครับนี่ครับ
อัน
มามา
อีพ่อนี่ก็แม่นบ่ครับ
เราอยู่บ้านนี่ล่ะอันนี้เราเป็นถูกเลย
มาสามคน ครบองค์ประชุมพอดีตัวนี้เห็นบ่สามคน
ไว้เก้าสาม
เจ้าก็เห็นบอกแต่อยากหัวแล้วเห็นบอกลางเทื่อบอกกันยังว่าเอาจะบอกแห้งเลยวะ
เออ
อืม
เอาเว้าเรื่องจริงเนาะก็เห็นเนาะ
เอา
เปิด
เกิดมาก็บ่เคยเห็น
เอาง่ายๆว่าสรุปนะแม่เนาะแม่เห็นเจ็ดสามจุดทูบแม่ได้ห้าเจ็ดสอง
ค่ะ ใช่
ห้าเจ็ดสอง
นะมีอีกบ่บัด
ค่ะเอาแค่นั้น
ยังบ่มีครับเดี๋ยวก็จะมา
บ่ไอ้พ่อเท่านี้มันบ่
ครับผม
แมน
อย่าพ่ออะไรเลยเด้อกระดาษ
บ่
ห้าเจ็ด
เต็มเด้
ใช่ถูก
สองครับ
อืมอืม
ต้อง
กับเก้าแน่เก้าเก้าสี่สอง
แต่มือนี่
ค่ะ
ประเด็นก็คือผมมาตามโค้งสุดท้ายกับพอดีมาท่มพ่ออีแม่ครับ
ค่ะ
ครับครับ
พี่พ่อพอดี
ค่ะ
ครับครับ
เนาะ
มาขอโศกเพิ่นละขอโศกน้ำเพิ่น
ผมมาติดตามโค้งสุดท้ายครับ อาจารย์วัดดงนะเพื่อน เพราะว่างวดวันหนึ่งเลขแล้วขอทั้งหมดทั้งรางเลย
ค่ะ
ครับได้ยิน
แมน
ครับผม
อยู่ได้ยิน
แมนได้ยิน
อ่างวดนี้
อยู่ครับ
อยู่
ก็สิเลยมาขอความอนุเคราะห์ตัวเลขแนวทางจักหน่อยแต่นี่ตัวไหนมันสิออกแต่นี้มาถามเราแต่นี้
ค่ะ
โอ้ย
ความหมาย
บ่รู้แล
โอ้ย ก็ออกตัว้เห็นละเจ้าของ
ว
เอาหันกล้องมาทางนี้มานี่
ก็เตะเขาโกเจ้าของแหละเนาะแม่นบ่ล่ะ
หันกล้อง
โอ้
ครับผม มาคำในจักหน่อยมื้อนี้ค่านั่นอยู่ค่ายากหลายอย่าง
โอ้ ทำ
ไปหลายมองบ่
หลายแนวไป
อ่า
ไปหลายมองบ่
หลายหม่องหลายบอน
ทำอีหลีเออก็รอก็พากันรอต้นไม้อยู่จนว่าค่ำ
บ่เพิ่นมาจะโดนและบ่อาจารย์
ก็โดนแล้วแต่แต่เว้นอยู่คนละนะสี่โมงกว่าๆอืม
คุณค่ารวยแล้วก็ยังรูปรอยังหนุ่มๆอยู่ตัวแล้วว่า
อืม
ครับ
มันเลิกเฒ่าแล้วก็บ่ทันได้เฒ่า
โอ้ยเราผู้รอคือหยังนี่แม่เอ้ย
เอาแล้วรูปรอในช่อง
ครับผม จะว่าผมย่างไก่กับโจกบ้านเกียบให้ผมก็ได้
ให้ย้อนหยัง
อดซ่อนเจ้าของ
แล้วก็เตะเขาตะโกเล่าได้เดี๋ยวนี้นะ
ส่วนแล้วบ่ โอ้เขาก็เห็นตัวแท้บ่บาดนี้
เห็นแต่บ่เห็นตัวแท้
โอ้
ได้เห็นได้เห็นแต่ใน YouTube
ได้เห็นของแท้
เออ
ก็มาคำป่านนี้ก็ยังมาพออยู่
เออนำนำนำแนวทาง
ครับ
เอาบุญบารมีสิได้ทำบุญร่วมกันได้นี่
ความฝันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
แฟน
ฝันที่แรกก็ฝันว่ามี
แฟนช่องคนตัวนั้น
เราสายบุญค่ะๆชมซื้อบุญผ้ารวยยังวะ
มีพระมาถามว่าอาจารย์ได้จักผลแล้ว
แต่แล้วเรามาหมองใดก็รู้ตนว่าใจว่าสั่นก็ได้
ก็ยี่สิบผล
เราเว้าขึ้นนัก
โอนเข้า
เออ
ถ้ำ
บัญชีให้เพิ่น
ก็เลยจับว่าจุดนี้เลยยี่สิบผลเป็นความฝัน
เว้าขึ้นนักถ้ำเว้ามีสติ
ยี่สิบผล
อ่ะผมเริ่มฟังนึงเอาเอาไหมอาจารย์
นี่เด้
อ่าเริ่ม
แล้วว่าแต่อย่าหัว
เริ่มจากที่แรกเนาะเริ่มจากตองวดตองวดอีหลีเนี่ยในส่วนของเลขอาจารย์เอาเว่าเรียงเลขอาจารย์ก่อนค่อยสิมาเว้าเรียงไอ้ร่างทรงคนมาส่งเนาะอาจารย์เนาะ
แต่รู้ตนแล้วมันหลายคนอยู่เนาะ
โอ้เก่าเลขอันนี้นะเลขอาจารย์ผู้เดียวก็ได้
เอาเลขอาจารย์โอ้ร่างทรงคนต่างหากเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าส่งคนต่างหาก
โอ้เอาเอาอาจารย์เอาเลขอาจารย์นี่ตองวดว่าจังไดครับอาจารย์ครับ
นี่ ครับ ไปมีพระมาถามว่ามีพระมาถามว่าอาจารย์ได้จักผลแล้วก็ว่าว่าได้ยี่สิบผล
ฝันบ่นี่อาจารย์
ฝัน
โอ้ฝัน
อืมฝันอย่างนี้อืมก็ได้ก็เลยว่าเอาสองศูนย์เลย
ครับผม
อันส่วนอันสองห้าศูนย์นี่ก็ฝันว่าได้ขับรถคันงามๆอยู่วัดนี่ล่ะ
อื
แล่นอ้อมทีบอยู่เบิดขึ้นแล้วสิเอาเอาไปใส่
ม รถ ออกวังชี้หา อันหกสิบปีที่แล้วนี่บ่
เออ
โอ้ครับผม
เออ แต่เลขมันก็อิหยังก็มีหาศูนย์มีหาสี่
ครับ
บาดก็มาท่วมกันกับปู่เฒ่าเพิ่นฝันว่า มีผู้วัดมีผู้เฒ่ามาบอกเพิ่นไปตัดไม้สักสี่แก่มุมวัด
อืม
อันสองเมตรห้าสิบให้ตัดสองเมตรห้าสิบ
ครับผม
เอาไปฟังไว้สี่มุมวัดว่าซั่นมันก็เลยเข้ากันไปเลย
โอ้
อืม แล้วความฝันก็เขียนเอามานี่ก็ตัวสี่หานี่ก็เลขรถเนาะ
ครับ
เลขรถคือกันตัวฝันนี่ก็ทั้งเน้นก็เน้นอันเด้อเน้นอันดาตัว250นี่ล่ะ
โอ้อาจารย์มักสองหาศูนย์สำหรับงวดนี้เนาะ
แม่น
เน้นสองหาศูนย์
อืม
เอาใส่บนใส่ล่างตัดชื่อบนชื่อล่างรถรวดบ่อาจารย์เฮ้ยจังไหนเฮ้ยมีล่างต่างหาก
แม่นตัดหกประตูไปด้วย
หกประตูไปรวดมา
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่ามีผู้เฒ่าย่างมาเล่นก่อนที่ฝันนั่นนอนนั่งเว้นคือเสียงเล็กน้อยโซก็แตกสวดสวดสวดอยู่หน้ากุฏก็เลยตื่นมาตื่นมาถามหมู่ว่าผู้ใดเล็กน้อยอยู่ไสมาหยอกกันอยู่หน้ากุฏผมปูปูว่าบ่เห็นเลย
อืม
บ่เห็นกับผีนั่นตัวว่าซั่นเนาะ
อืม
ว่านี่ยามคืนก็เลยไปฝันฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกมาบอกว่าอั่นอย่าอย่าถิ่มเกตหาหาเกตเด้อว่าซั่น
อืมเจ็ดห้าห้าเจ็ดจักตัวแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เกต เกตหาหาเกตเท่านี้ล่ะเลขฝันก็ได้
จักตัวแล้ว ครับ
อืม
เลขเลขอาจารย์เอาอันมาสรุปอีกเทียหนึงว่าเลขอาจารย์ก็มีสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
แล้วก็
สองศูนย์
สองศูนย์
เออแล้วก็เลขหาสี่ซุมนี้เป็นเลขรถฝันเกี่ยวกับรถเออ
ครับ ห้าสี่เลขรถเนาะ
แม่น
แล้วก็มีเจ็ดห้าซ้ำไทาย
มีเกตหาซ้ำท้ายฝันฝันเมื่อคืนนี่
มือเคลื่อนนี่ว่าอาจารย์ฟัน ไม่ไม่สดสดๆเลยตัวนี้
ใหม่ๆสดๆฝันใหม่ๆสดๆนี่ล่ะฝันว่าผู้เฒ่ามาบอก
ปาดโต ครับ
มามามาเว้านำ
มองจะตัว
เพิ่นว่าอย่าถิ่มหาเกตเจ็ดหาเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
นั่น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 
มันก็คือมาม่วนกันอยู่นี่มันก็ซื้อบ่ได้แล้วว่ามาบอกก็
สิซื้อได้บ่
ครับ
หม่องซื้อบ่ได้เนาะ
เลขตัวนี้จังว่ามันสิบ่
อืม
เอาได้จังไดก็แล้วแต่ผู้ใดที่มีบุญญาบารมีผู้ใดที่มีวาสนาหาซื้อทั้งใด
อืม อืม
เอ่อทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทาง ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานอ่าพิจารณากันเอาเองมองนี้ก็ได้
อืม อืม
เนาะ
แม่น
แม่นอืม
จะเว้าถือคือดอก
ก่อนสิลงทุนก็คิดเบิ่งดีๆซะก่อน
มันที่จริงแล้วผู้ถือเลขก็ดวงดี
อืม ก่อนสิลงทุนลงหยังก็คิดเบิ่ง
เพราะว่าเอาถึงมาแต่ละลูกละลูกแล้วเอามาซื้อ
ครับผมครับ
นั่นล่ะอืม
เสียน่ะ ยิ่งขึ้นมา
ทำบุญเนี่ย
เลขฝันก็ว่ามัน
ใน
เออ
ทำบุญหลาย
ในส่วนตัวอาจารย์บัดนี้ มีมีตัวเน้นพิเศษบ่มักโดยเฉพาะในจิตในใจอาจารย์นี่มักตัวใดอาจารย์
โอ้ยก็ตัวนี้แหล้วก็250นี่ล่ะ
สองห้าศูนย์
เออ 250
คันเป็นสองตัวตัดห้าศูนย์เลยบ่อาจารย์
มันเป็นสองตัวก็2552
โอ้สองห้าบ่เป็นห้าศูนย์เด้อพ่อพี่น้องเด้อเป็นสองห้า
52 นำ 5005 นำ เฮ็ดหกประตูว่าง่ายๆ
ครับผม
เออเฮ็ดหกประตู
เจ็ดหกประตูไปเลย
เอ่อเบิ่งเอา มันสิมีอยู่ระบบนี้ล่ะ อืม
ครับผม อืม
อืม
มันจ่อมือจ่อเว้นแล้วดิเฮ็ดจังไดคันที่บ่เข้ามาก็
แม่น อืม อีก
FC มันบอกว่าไปตามเลขอาจารย์วัดดงนะเพิ่นให้แหน่เพิ่นบอกถูกบนล่างนี่งวดว่างหนึงเพิ่นว่า
อืม อีก2-3มื้อมันสิบ่ได้อยู่วัดนี่
ว้าอาจารย์สิไปไสบัด
บุญแจกข้าว
บ่ไปบุญแจกข้าวเนาะ
บ่แม่นบอกเลขถือกันเขาขาไล่ลักหนี
บอกพงพารวยในหาตาไปนำยินบ่ล่ะ
เอาตาไปใส่พร้อมติ
ไปนะให้ไปนะให้
เอาตาไปใส่พร้อมพงพารวยน้ำก้นอาจารย์ไป
อืม อืม
โอ้ยถือขี้งคนเลย
เออเพิ่นบ่แจกกลับนำบอกแจกแต่ข้าวติ
ๆเอาอัน
เออ
เขาก็เจอ
ผู้อันนี้ก็ผู้ถมดินเนาะพวกคือบ่เห็นลงหวนเนาะลงหวนบ่ได้เบิ่ง
อืม
โอ้บ่ครับ
จั่งว่าก็ส่วนความฝันเรามีมีเท่านี้ล่ะก็ส่ำเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ
ครับผม
อืม สิเลยไปใส่ซุมภูมิเพิ่นอยู่บ่
โอ้บ่บ่เป็นหยังครับอาจารย์ครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผมสิถ่ายแปะไป
อืม เออ
โอ้ยมันมาคือหลายโพดแต่จนสุดกระดานเฮียนใดบัดนี้
เออ ก็มันมีห้อยคันเอาหญ้าหยังก็หญ้าหยังก็ลงอีกแฮ่งสิหลาย
เอาเอาจังซี่นะเอาคลิปนี้เอาแต่คลิปเลขอาจารย์นี่ซะ
เออ
อ่าเพราะว่าญาในส่วนพุ่นทายไปแล้ว
เออแม่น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 เออ
เนาะทายไปตั้งแต่เพิ่นมาส่งแล้ว คันเว้าหลายมันคือหลายแต่ว่าจนเตรียมหนากระดานจะไล่ตาเลียวไปเดี๋ยวนี้
เออ
แม่นอยู่ดอกที่เป็นหลายป่านนั้น
มันก็ก็เป็นรายชื่อไผรายชื่อมันอยู่ดอกมันผู้ใด
อืม
ได้คือ
มักไผก็เบิ่งเอาแยงเอาอืมชอบตัวใดก็ได้อืมเป็นบุญเป็นกุศลตัวมาค่ำมามืดก็มาปานนี้
ครับ
อืม
มันจะได้เฮ็ดได้สร้างอาจารย์เอ้ย
แม่นโอ้เฮ็ดเฮ็ดต่างๆอยู่
ก็มีแต่บุญพระรวยล่ะแล้วสลาดเราดึงเลยมาน่ะ
อืม
ครับ
ทายเจ้ากระทายสังกะสี
อืม
เราตลาดเว้าเราไปไส
ห่างๆเจ้าไปเบิ่ง อันนั้นแน่ๆไปทายตรงนี้นะให้เพิ่นน่ะ
อืม
ลงน่ะเราเรียกสังกะสีผู้ผู้กันน่ะ
ไปไสเพิ่นก็นำเงินไป
เบิ่ง
เออ
ถวายพร้อม
วัดเพิ่นนี้ว่าซั่นว่าน่ะ
บ่แม่นบ่แม่นไปซื่อๆ
อืม
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะนี่ก็เป็นโตวเลขของพระอาจารย์ฝันเนาะค่ะของวัดป่าดงนาเพลินนะคะกะที่เน้นๆพระอาจารย์เพิ่นก็เน้นให้สองหาศูนย์นะคะกับสองหาหาศูนย์นี่แหละค่ะถ้าเลขสองศูนย์หาสี่เจ็ดหาหาเจ็ดน่ะก็เป็นเลขฝันไม่ใหม่ๆนะคะใหม่ๆหมาดๆเลยเนาะค่ะเนาะกะกับเลขสายบุญเด้อค่ะที่มามาเยี่ยมมาชมนะคะของ มาขอตัวเล็ดตัวดีนะคะกะเพิ่นก็ได้อยู่สามเจ็ดนะคะ กับสองเจ็ดหาเนาะค่ะกะลองให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดคัดกะผ่านนะคะกะถ้ามักตัวใดกะ จัดเลยค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะ ใส่สตินะคะ ใส่สติดีๆเนาะค่ะเนาะในการลงทุนเนาะค่ะเนาะ แอดก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ ส่วนนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาล่ะค่ะ ว่าจะเอาไปพิจารณาแบบใดเด้อค่ะเด้อ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาโชคดีนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพ์พารวยเนาะค่ะเนาะ พร้อมกับเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาโชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ